สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกันเดอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องมากินเมนูอย่างอีกแล้วพี่น้องแซ่บๆคือเก่าแล้วพี่น้องเฮา ตำปูม้าเนาะตำแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆเลยออกหวานน้อยๆเนาะมีทั้งสุกทั้งดิบเด้อพี่น้องมื้อเนี้ยมีลวกนำแล้วก็มีดิบนำเนาะอืมแต่มีผักกับหน่อยไปสะระแหน่มีแตงแตงกวาโน่นนี่หน่อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานเนาะคนในประเทศต่างประเทศมากินข้าวกันนะเจ็บกันเด้อพี่น้องโอ้โหแซ่บๆเนี่ยกินใส่ข้าวเหนียวกันเนาะคือเก้านะเฮา ใส่ข้าวเหนียว มีอย่างดอกเขาอะ เมนูแซ่บๆนะมาบดต้องเว้าอย่างมากมายมากินเลย ขอลองน้ำ อืม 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 โอ้แซ่บ โตใส่กันกินนะ อืมมันสุก อืม ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง บ้านอยู่ติดกันเนาะแล้วก็บ้านมันอยู่เป็นส่วนใหญ่ เสียงดังยังไง ข้างบ้านเขาก็ดังหน่อยครับอืม ขอโทษขออภัยไว้นาทีนี้กันครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวรถทอง โอ้นี่นี่นี่ไข่มัน อืม อืม ลวกสุกกับแซ่บ อืม นี่ดิบลองชิมดู อืม อืม ดิบกระแสพี่น้อง อืม ใส่เมนูเผ็ดๆแซ่บคือเก่าเห่าดูมือ ใส่กำลังกิน ใส่ข้าวเหนียวแซ่บๆ มื้อนี้เสียงรถเสียงหลานนะบ้านหลังแค่ อืม หวานนี้ก็มี ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เนาะ ก็เหตุการณ์ปะทะกัน แนวชายแดนเนาะ ไทยกัมพูชา ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกันเด้อพี่น้องเอ้ย พวกนี้มันจะรุนแรงจากน้อย มันการใช้ปืนปืนใหญ่เนาะ พี่น้องที่รุนแรงชายแดนก็ ออกมาจากพื้นที่เขาสู้รบอันตรายอืม โหพี่น้อง
หนังหมูเธอยังไม่ได้ยำแล้วก็มีเลยเลย หัวหมูเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอามาผัดไอ้นี่พริกแกง
อืม
เธอไปช้าขนาดนั้นนะพี่ยำมันจะ หมดเวลา
กินเมนูแบบนี้มันต้องตำ ต้องพริกให้ถึง <laughs> น้องใส่พริกนี่เลยเหรอ อืม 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 แซ่บ หวานด้วยมั้ง เอาไปลวกก็แซ่บ มันดิบก็แซ่บ อืม อืม โอ้นายจะจัดแต่ละเมนูเนาะมีแต่เมนูแซ่บๆเลยพี่น้องเออเผ็ดๆแซ่บๆโอ้โหทุกมือเลย เนี่ยช่วงนี้เขากลางคืนเนาะมีเวลามากลางวันก็มีเวลามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเอา ไอ้คลิปเนี้ย เนื้อปูม้าทั้งสุกทั้งดิบแซ่บหวานย้วยเลยพี่น้องตำออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆเด้อใส่ผัก แซ่บผืนเก่านะเอา มื้อหน้าถ่ายคลิปยังเบิ่งก็ฝากติดตามนะเอาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ รีบฟ้าไป <laughs>